สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม พามาดูอีกหนึ่งทีมงานครับ ทีมงานรถหล่ออีกหนึ่งทีมงานที่ สาวนุ่นดัมซิ่งของเราเนี่ย มาวิ่งงานร่วมครับ เปิดหัวที่คันนี้ครับผม เมกาสุดหล่อ รถขุดครับ แคท โอ้โหตักไวเลย พิกัดก็บ้านสโนครับ ตำบลกระตวดละมวดอะไรนี่แหละ อำเภอปราสาทครับ จังหวัดสุรินทร์ แคท 311ตักไวมากเลยครับ โอ้โหดูเพลินเลยแบบนี้ ชื่อหน้ารถเจ้าแคทคันนี้ครับ ชื่อว่ากิตติทัศน์ น่าจะเป็นชื่อทีมงานแล้วครับ ทีมงานกิตติทัศน์ ถ้าผิดต้องขออภัยนะครับ แรงดีไม่มีสะดุดเลย ตอนนี้สาวนุ่นยังไม่มานะครับ สาวนุ่นไปเทดินอยู่ เดี๋ยวรออีกสักครู่ครับ จอดรอแล้วครับตอนนี้ รอรถดำแล้ว รถดำยังไม่มา เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมงาน เขาวิ่งกันทั้งหมดกี่คันนะครับ ออกไปคันแรกเมื่อสักครู่นี้ เมก้าสีขาว พาน้องพารวยมาครับ วุ้นเส้นก็อยู่บนรถ เจ้านี้เขาลงรถยากครับ ยิ่งแอร์เย็นๆเนี่ยน้องพารวยเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะลงเลย มาแล้วครับ เดก้าสีฟ้าสุดหล่อครับ หล่อมาแต่ไกลเลยคันนี้ กิตติทัศน์ แน่นอนแล้วครับชื่อทีมงานแน่นอนครับมี เห็นสองคันแล้ว ทีมงานกิตติทัศน์แน่นอน นี่เดก้าสีฟ้า ถอยไปใส่ดินนิ่มๆครับ อ๋อฝาท้ายเปิดครับนี่ส่งสัญญาณ รถ แคทส่งสัญญาณบอกว่าฝาท้ายเปิด ปล่อยตัวครับเต็มเรียบร้อยครับ ไปแล้ว ท่อลั่นด้วยคันนี้ เดก้าสีฟ้าครับ และแล้วเธอก็ลงรถมาจนได้ครับ มากับเสื้อลายเสือดาวครับ กาบงามๆครับกาบ FC งามๆ
นี่มาแล้ว
อะไรมาแล้ว ฮะ
สาวนุ่น
อ๋อสาวนุ่นมาแล้วโอ้ยลืมเลยครับโอ้โห โอ้มัวแต่ตะลึงกับความสวยของวุ้นเส้นอยู่ มาแล้วครับ
จะบอกสาวนุ่นมาสามช่าหน่อยนุ่นบอกกดไม่เป็น
ไฮไลท์ของเรา ไฮไลท์ สำหรับงานนี้เลยครับ โรบอคอปสุดหล่อของ
ไป
สาวนุ่นดัมซิ่งครับ ถอยใส่ดิน
เอาเขาทำไมใส่แบบนั้น ทำไมนุ่นหันหน้าไม่เหมือนเขานี่
นี่ครับ <coughs> โรบอคอปสุดหล่อ สาวนุ่นอ้าว
เอาใครขับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอาทำไมได้ออกฝั่งนี้ใครขับแก่ขับ
อ๋อเท่าแก่ครับ
ฮะ เอาทำไมถ้าแก่ได้ขับ
ตกใจหมดนึกว่าประตูฝั่งคนขับเสีย
เฮ้ย มีคนขับรถให้นุ่นด้วยเฮ้ย FC เอาทำไมถ้าแก่ถึง
<laughs>
โอ้ อยากชอบเป็นเรื่องปกติของแกอยู่แล้ว
เอาเหรอ ดีแถพี่ถูกเกมค่ะ เท่าแก่ยังไม่แก่ใช่ไหม
<laughs>
ยังรู้จักพี่ตีด้วยเคยวิ่งดินกับ
เอ้าพี่บอกว่าเท่าแก่ยังไม่แก่
เฮ้ย จริงนะชื่ออะไรชื่ออะไร
อายุเท่าไหร่28หรือเปล่า
ชื่ออะไร
28
โอ้
ชื่อโอน
อ้น
เคยวิ่งดินกับพี่ตีที่แถว สูง
เขาบอกว่าอยู่ยโส อะไรเขาให้เปิดกระจกมา เอา
เคยวิ่งดินด้วย น้องนุ่นบอกว่าเท่าแก่เคยวิ่งดินด้วยครับ เอ้าไปทักทายเท่าแก่หน่อย เขาบอกว่าเท่าแก่เคย เจอผมด้วย เอาดินจะเต็มแล้ว โอ้ไม่ทันแล้วครับ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เอาเดก้าสีชมพูก็มาแล้วเดก้าสุดหล่อ
เข้ายาก
นุ่นบอกว่าที่เทเข้ายากมากเลย
ฮะ
นุ่นบอกว่าที่เทมันเข้ายากเลยให้เท่าแก่ทำ
อ๋อ
แสดงว่ามันต้อง ลึก
เทในหมู่บ้านนี่บอก
ไม่หนูข้ามหมู่บ้านหนูไปอีก
โอ้ไกลด้วยเนาะเนาะ
อ๋อคนละหมู่บ้าน
เอาไม่ไปบอก
โอเค บีบแต่อะไร เหลือให้รถ
ไปแล้วครับ
ด่าพ่อนะ
เท่าแก่ขับรถให้สาวนุ่นครับ
ไม้
<laughs>
ขับรถ ไหวไหมวะ ถ้าจะได้สูงเจ็บอะไร ยังไง
น้องนนท์บอกเหนื่อยแล้วฝั่งนู้น เดี๋ยวให้น้องนนท์มาขับฝั่งนี้ดีไหม
ฝั่งนี้ก็โอ้
ได้เที่ยวเท่าไหร่
<laughs>
คนละร้อยวิ่งไกล ที่นี่วิ่งเที่ยวละ200อ่ะลดตามเหลือ100เอง
100
ลด600เหลือ100
แต่วิ่งไกลเลยนะ
อืม
ถ้าเจองานใกล้ก็กำไรอ่ะเหมือนวันที่หนูวิ่งตรงนั้น แล้วก็วิ่งเทในหมู่บ้านนี้ได้24เที่ยวน้ำมัน400
โอ้ประหยัดตัวนี่24เที่ยวน้ำมัน400ก็หักออกไป4เที่ยวเหลือ2,000โอ
แล้วแต่เที่ยวแล้วแต่งาน
้ อ๋อแล้วแต่งาน
เมื่อเช้าวิ่งเท
ไม่มีงานปากบ่อแล้วบอก
ไปยัง หางานปากบ่อ
พี่มีงานปากบ่อตลอดทั้งปีไปไหม
โอ้
อยู่บ้านพี่
นี่แกจะไปบุรีรัมย์แล้วนี่หลังปีใหม่มั้ง
อย่างนี่เลยอ่ะวิ่งงานทั้งปีเลยวิ่งปากบ่อแบบเทปากบ่อมันลงที่นี่แหละใช่เที่ยวละ45
วิ่งสบายๆเลย
บาทเนาะ
ไม่ได้วิ่งลำบากด้วย
แล้วเขาให้เงินทุกวันให้เงินทุกวันนี่หมายถึงว่าให้เติมน้ำมันเองวันละพัน แล้วก็เคลียร์เที่ยว20,000 คิวเนาะ
แป๊บเดียว20,000คิว
เคลียร์เที่ยว เช็คเที่ยวค่ะเช็ค
อันนี้น้ำมันข้าวแกะ
แต่ดีนะเขาเอาตังค์ให้เราเติมเนาะเพราะว่าเหมือนเราเติมห้าเขาให้ตังค์ทุกวันวันละ 1,000 บาท
เขาจ่าย 1,000
อ๋อขอให้
ก็
ต่อวัน
ตังค์
ใช่ให้เราไปบริหารเอง
มันก็เหลือแบบ น้ำมันก็จะหมดประมาณ500นี่แหละวันหนึ่ง
เหมือนให้เราบริหารเองนะ แต่เขาให้เราทุกวัน
วันหนึ่ง70-80 เที่ยวได้ วิ่งสบายเลย
วิ่งวันละกี่เที่ยวเอง2-3 เที่ยวเอง แต่มันวิ่งไกลอ่ะมันไม่มีที่ฝึกที่ใกล้ๆอ่ะ แล้วเขาโลกมันนะ
เอามาอีกแล้วครับ เดก้าสีฟ้าครับ
คันนี้น่าจะได้เยอะนี่
คันไหน
นี่เดก้าไง
สีฟ้านี่นะ
ไล่หนูจน
<laughs> มีแต่วัยรุ่นเลยป่ะนุ่น
ไปรุ่นแล้วก็แต่คันสีชมพูนั้นแก่ๆแล้ว
อ๋อ
กับคันไอ้ฮีโน่อะ
เมก้านะ
ใช่อันนั้นคุยกันไม่รู้เรื่องสักเท่าไหร่ ปวดหัว แก่ปวดหัวเลย
เอาแล้ว
ทั้งหมดกี่คันเนี่ยวิ่งกันกี่คัน
ทีมงานเก่าไม่มีงาน
ไม่อันนั้นทีมงานนั้นเหมือนกับว่า มันเป็นรถบริษัทเขา6-7 คันอ่ะเขาไม่ได้รับรถร่วมไหมแค่ไปวิ่งหนูเพิ่งไปวิ่งกับเขาเฉยๆแต่ถ้าฤดูกาลที่แล้วหนูวิ่งกับทีมงานนี้แหละ
อ๋อ
อ๋อทุกปี
วิ่งประจำอ๋อทุกปีวิ่งประจำกับทีมงาน
ทีมงานกิตติทัศน์ ชื่อเท่าแก่ป่ะนี่หรือชื่อใคร
ชื่อพ่อแก่
ชื่อจริงเท่าแก่ แต่ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
โอน
เสี่ยวอ้น เท่าแก่ของสาวนุ่นดับซิ่งครับ
พวกเราขา
อายุประมาณ น้องนุ่นบอกประมาณ28 ปี
เมื่อเช้าแบบ
ดีขาคุณก็ขาคุณผู้ใดไง
อ้าว ฮะ
ขาคุณก็ขา
ขาหนูอ่ะใหญ่
ขาใคร
ขาใหญ่บ่เหนียว
เอาให้ผู้ชายให้ผู้ชายขา
ขานุ่นใหญ่กว่า
เอาจริงอ่ะ
จริง
นุ่นใช่เหรอแต่เวลาพี่ใส่กางเกงขาสั้นพี่ไม่กล้าโชว์นะ
เอายืนแบบนี้เนี่ยยืนตรงๆดิ
อ่ะ
ตรงๆใกล้ๆกันดิ
ขาพี่วุ้นใหญ่กว่าขาขาพี่วุ้นเล็กกว่าขาหนูใหญ่กว่า
จริงอ่ะ
ขานุ่นใหญ่กว่า
เอาแล้วทำไมหนักเท่ากันจ้ะไม่สูง
โอ้น้ำหนักขึ้นแล้วหนูสูงไง
นนเดอร์ไปดูนนเดอร์
นนนั้นก็อ้วน
น้องนนท์อ้วนมาก
นนนั้นก็อ้วน
อ้วนจนนมมัน
อ้วนจนออก
นมออกอ่ะคือแบบเห็นโลกขำแต่ไม่ได้ทักน้องนะกลัวน้องอายคือแบบกินข้าวด้วยกันกินเก่งนะ กินข้าวเสร็จกินน้ำอาบน้ำนู่นนั่นแล้วทีเนี้ย
เยอะ
เราก็เลยยืนมองดูเนาะ นมมันต่างเต่าเลยแหมแบบน้ำมันออกเฮี้ยงอ่ะ
อ้วนมากอ้วนกว่างานบ้านกรวดที่เจอกันครั้งแรกอ่ะ
จริง อ้วนจนตรงนี้น่ะอ้วนจนตรงนี้มันมองเห็นน่ะ
อืม
เราก็รู้เลยว่ามันอ้วนขึ้นจริงๆแล้วแบบแทนที่เขาทำงาน
จะผอม
เขาจะผอมตัวเองอ้วนจนแก้มออก
แล้ววันนี้กินข้าวเหนียวด้วย
มันจำมั่ม
ไม่ใช่
นี่เดี๋ยวเย็นนี้ก็ไปกินที่บ้าน
นนมาไหม
มา
โหถ้ามาก็
ไม่ไปสั่งหนูมาจริงๆนะ
จริง
เขาแกสั่งที่เขาย่างแล้วบอกเลย
หนูเป็นคนโทรสั่ง
อ๋อสั่งได้แล้วใช่ไหม ดีกว่า
แปด
อ๋อแสดงว่า
โอ้โห
หลงดูรถพี่เอกเหรอ
คันนี้ท่อลั่นประจำทีมงานเลยครับ คันนี้ลั่นสุดแล้วใช่ไหม
ที่ดูหนูจอดอยู่อ่ะ
แกมาแบบ ฟึบมาแบบข้างกระจกหนูอะหนูก็อ่ะว่าพี่เอก
<laughs> คันนี้ลั่นสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
แกถอยตกทางด้วยวันนี้หนูอ่านเสียงไปฮ่าฮ่าถอยรถไม่เปิดตาคิดว่าจะติดที่ไหนได้แกก็ออกมาแบบ
อ๋อลั่น ว่า <laughs>
อ๋อไปทางนู้นใช่ไหม
อ๋อ ลั่นสุดประจำทีมงาน
แต่คันเนี้ยไม่ติดเลย ขับยังไงก็ไม่ติดคนอื่นติดคันนี้ไม่ติดไปแบบสบายๆเลยคันเนี้ย
อ๋อ
เขามีเทคนิคเขามีสูตรเหรอ
ไม่ มันอยู่ที่รอบรถด้วย
แกไปสบาย แต่คันขาวนี้พ่อเท่าแก่ น่าจะพ่อเท่าแก่
อ๋อเดก้าคันขาวที่กำลังมานี่
เจ้าของไอ้ลูกจ้างอีกคนหนึ่งขับไอ้เดก้าสีฟ้าของเท่าแก่อะ
เดก้ากำลังมา รถเท่าแก่มีกี่คันอยู่นี่
มีเดก้าคันนี้กับเดก้าคันสีฟ้าที่ออกไปรอบก่อน
อ๋อ มีเดก้าขาวแล้วก็เดก้าสีฟ้า
ข่าวเส้น
น่าจะ10 ปีแล้วมั้งทีมงานนี้13-14 ปีแล้ว
ที่กำเนิดก่อตั้งมา
ใช่ รถนี้ก็นานแล้ว10 ปีแล้วมั้ง แต่เดก้าฟ้ากับเดก้าฟ้านั้นแฝดกัน ที่เดียวกันออกพร้อมกันนะ
ตอนที่อะไรนะ ตอนที่เนแกไปทำรถแกเอาไปให้เขาแล้วสั่งบอกเขาแบบว่าเอาโหลดเท่าไหร่เท่าไหร่
แกสั่งจากร้านแต่งออกจากร้านกมลการยางแกก็
อ๋อ
เอา แกมาพร้อมกมลการยาง
อ๋อมันออกมาก็คือสั่งมา
ออกมาเลย ใช่
ให้กระบวนการยางเอามา
แต่อันนี้ค่ะขับคือ
นี่ครับรถเท่าแก่อีกคันครับ
อันนี้เป็นเจ้าของ
สาวนุ่นว่างั้น เดก้าสีขาวครับ
ตอนนี้ขับเดก้าสีฟ้า ของพ่อแก่
ขาวให้
ไม่มี
คนนี้ตามมา ที่เดียว จาก เขาขาย
ก็เดี๋ยวเมกามาเมื่อไหร่นะครับ ผมจะปิดคลิปเมื่อนั้นนะครับเมกา เพราะว่าถ้าเมกามาก็แสดงว่าเป็นคันแรก ก็แสดงว่าเราจะได้ดูกันครบทุกคัน แต่ว่าแคทคันนี้ขุดไวมาก
ก็มีเจ้าของรถ มา
สองคนเขาเมามอยกันอยู่ สาวๆเขาเมามอยกันอยู่
แกก็หัว
ปล่อยตัวครับ ไปแล้ว แล้วก็จอดรอตามระเบียบครับ เอามาแล้วครับ นี่เป็นคันแรกครับ คันแรกที่เราเปิดหัวไป ตอนต้นคลิปนะครับ ก็ปิดคลิปที่คันนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคันนี้ออกก็ เจอกันใหม่เดี๋ยวจะพาไปดูที่เทกันหน่อยนะครับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวให้สาวนุ่นพาไปดูที่เท ส่วนสาวๆครับก็ยังเมาท์มอยกันอยู่ เรื่องความสวยความงามครับ ให้เวลาพวกเธอนิดนึง นานๆจะได้เจอกันครับ แต่ว่ามารอบนี้ครับรู้สึกว่าสาวนุ่นเนี่ยจะ ดูดีขึ้นครับสวยขึ้นพูดตรงๆดูหน้าใสขึ้น นะครับ มารอบนี้ ลงรถมารู้สึกว่าน่าจะใสกว่าเดิม ตั้งแต่โดนน้องนนท์ดุนี่รู้สึกว่า จะดูแล ตัวเองเป็นพิเศษครับสำหรับสาวนุ่นครับไปแล้วครับ โอเคนะครับผม แล้วก็ รอชมคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะให้สาวนุ่นพาไปดูที่เท นะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ